สวัสดีครับ บริษัท Jia รักษาจำกัดนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวของ Screen Play ครับ เป็นตัวจอครับสำหรับ video laryngoscope นะครับเนาะ เอาละตัวจอเนี่ยของ video laryngoscope ก็จะมีตัวของจอให้นะครับสายชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวขาตั้งนะครับไว้สำหรับตั้งแล้วก็ดูตอนใส่ท่อช่วยหายใจนะครับเอาละตัวของจอเนี่ยก็จะประกอบด้วยตัวจอนะครับ ตัวจอก็มีปุ่มโอเคขึ้นลงนะครับ ตัวกล้อง กดปุ่ม setting นะครับ แล้วปุ่มย้อนกลับนะครับโอเค พอร์ตที่สำหรับต่อตัวจอหรือสกรีนนี้ได้คือ1ครับ พอร์ตนี้ครับนะเป็น USB port ครับสำหรับต่อกับ video laryngoscope นะครับนะ2ครับ พอร์ตที่ 2 ก็สำหรับต่อสายชาร์จนะครับนะเพื่อชาร์จแบตเตอรี่นะตัวนี้มีแบตในตัวนะครับ แล้วก็มี TF card ครับสำหรับ เสียบการ์ดนะครับ เพื่อเราจะได้บันทึกข้อมูลนะครับ เข้าไปในการ์ดได้ตอนใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ เอาละเรามาดูการทำงานตัวเครื่องนะครับ เราก็กดเปิดเลยครับ กดเปิดปุ่มโอเคนะครับ เปิด เห็นภาพแล้วนะครับ ภาพที่ขึ้นออกมาจากตัวของ video laryngoscope นะครับ เราจะลองดูภาพจริงนะครับ ภาพจริงเป็นแบบไหนนะครับ เอาละมาดูพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมหลังจากที่เราต่อเครื่องนะครับ จอนะครับเข้ากับตัว video laryngoscope แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ภาพนี้ ไม่มีช้าเลยนะครับ เป๊ะครับ ไม่มี delay เลยนะครับ เราก็ใส่ไปในตัวหุ่นนะครับ แล้วจำลองคนไข้หุ่นจำลองคนไข้นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ดูครับว่าภาพเนี่ยเห็น epiglottis ชัดนะครับ นะ ชัดเจนเลยครับ arytenoid ชัดเจนครับ epiglottis ชัดเจนนะครับนะ ภาพไม่มี delay เลยนะครับ อันนี้คือลักษณะของภาพภาพจริงภาพจริงครับ โอเค อันนี้คือภาพที่ได้จากตัวของ ตัวจอนะครับ ที่ต่อกับ video laryngoscope นะครับ เอาละเราจะมาดูครับว่าตัววิดีโอตัวจอเนี้ยที่ต่อ video laryngoscope สามารถ setting อะไรได้บ้างนะครับ เราสามารถกดตรงนี้ครับเพื่อ setting ครับ นะ ภาพวิดีโอนะครับ ความละเอียดนะครับ ความสว่างนะครับ เราสามารถเลือกความสว่างได้ด้วยครับ ถ้ามันสว่างมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะครับนะ เห็นไหมฮะเลือกได้ด้วย กดตรงนี้พี่ย้อนกลับนะครับ นะครับ หมุนภาพได้ด้วยครับ หมุนจอได้ด้วย เปลี่ยนภาษาได้นะครับ โอเค room storage เห็นไหมครับ อันนี้คือทั้งหมดของเมนูที่มีในเครื่องนี้นะครับ นะโอเค เอาละ เราจะมา capture ภาพครับว่าเฮ้ยหลังจากที่เราปุ๊บเรา capture ภาพจะเกิดยังไงขึ้นนะครับนะ เราจะ capture ภาพกันดูกันว่าเป็นไงบ้าง ภาพสวยไหม โอเค เครื่องก็จะ capture ภาพครับ และเก็บไว้ใน memory นะครับนะโอเค ถ้าติด memory ก็จะมีภาพครับ ได้ทั้งภาพได้ทั้งวิดีโอเลยนะครับ โอเค เอาละอันนี้เป็นการรีวิวของตัวจอใหม่นะครับ กับ video laryngoscope ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ว่าใช้งานได้จริงครับ ภาพไม่ delay แน่ครับ ขอบคุณครับ ถ้ามีสงสัยติดต่อ Jia รักษานะครับ สวัสดีครับ